สวัสดีค่ะ ตามหารถ Camry ผ่อนถูกกันอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าใช่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ลูกค้านะคะที่มีรายได้ 15,000 บาทนะคะ ก็สามารถทำให้คุณนะคะ เป็นเจ้าของรถ Camry สภาพหรูหรา สภาพป้ายแดงคันนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวเลยนะคะ แถมประกันป.1 อีกต่างหากนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ มีอายุงาน 4 เดือนขึ้นไป หรือมีเครดิตมาแค่ 1 เดือน ไม่ว่าคุณจะผ่อนอะไรมาก่อนก็แล้วแต่มีอายุผ่อนแค่ 1 เดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรอะไรๆก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถนะคะได้รถ Camry หรูคันนี้นะคะ ป้ายแดงราคา1.3 ล้านแต่วันนี้มาอยู่ที่เราในราคาเพียง 479,000 บาทเท่านั้น และสามารถผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทสบายๆในระยะเวลา 6 ปีได้เลยค่ะ
ขอให้เธออย่าไปหลงรักใครและกูคนเดียวคนนี้แหละไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กู
รอบคันนะคะ เป็นสีบางเดิมเลยค่ะ เป็นสีดำสนิทเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการเก็บสีมาแม้แต่จุดเดียวเลย คันนี้บอกเลยว่าถ้าคุณลูกค้าได้ไปคุ้มอย่างแน่นอนนะคะ รถสวยกริบเลยนะคะ ตัวนี้นะเป็นเครื่อง 2.0G นั่นเอง ด้านท้ายดูสง่ามามากนะคะ
ไม่ยอมเป็นแฟนกับฉันสักทีต้องเล่นใหญ่พูดถึงตั้งตีชอบทำมาตั้งนานความคิดเองเออเองน่ารำคาญ อยากให้เธอเป็นของใจไม่อยากให้เธอเป็นของใครลองแล้วทุกทางก็เลยจบที่คุณใส่ต่อให้เธอรักไม่คุณมีทางกับใครที่ไหนให้เธอนั้นลงในที่กับฉันโอมเพียงฉันจะมองแค่สองตานาแค่แต่หน้าสำนึกเดียวโอมเพียงฉันไม่มีมนต์ฟ้าก็ดีแค่เสียงเดียว โอมเพียง
พาชมด้านในกันต่อเลยค่ะ บอกเลยว่าข้างในหรูใหม่และสวยมากนะคะ ภายในใหม่สุดๆเลยนะคะ ลูกเล่นของเขานะคะ ตัวนี้เป็นลายไม้นั่นเองนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ เบาะใหม่มากและที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ กว้างนั่งสบาย สวยหรูดูแพงมาในสภาพแทบจะป้ายแดงกันเลยค่ะ ว้าว มาต่อกันด้วยห้องเครื่องเลยค่ะ คุณลูกค้าขาห้องเครื่องนี่นะคะ สภาพเดิมๆเลยน็อตเดิมทุกจุดเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะ สภาพห้องเครื่องนี่ กริบเลยนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มเลยนะคะ สภาพโอ้โหว้าวมากถ้าคุณลูกค้าได้มาเห็นแล้วรับรองนะคะว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ กับเครื่อง 2.0G นั่นเองนะคะ ขึ้นเขาได้สบายๆเลยค่ะ มาพร้อมโปรโมชั่นนะคะกับ NK มหาชัยนะคะ น้ำมันเต็มถัง 6 เดือนจบออกรถ0 บาท มา NK ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวค่ะ อาชีพแม่ค้าแม่ขายนะคะ ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวค่ะ ลูกค้าค่ะ คุณก็สามารถมี Camry คันนี้สวยๆ ไปใช้งานเลยค่ะ